ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่ 3 กันยายน 65ช่วงนี้เวลา 15:40 น.นะครับคือรี่นำ ทุเรียนนะครับที่ผมสั่งไว้นะครับ4ต้นในราคา 1,600 บาทรวมค่าส่งนะครับค่าส่งเคอรี่200 บาทนะครับ ดูสภาพบริเวณนะครับจาก พันไม้ลุงหมูป้าตุ้ย นะครับ คือสภาพ ของกล่องนะครับดูว่ามีรอย ทับรอยหักรอย ย่นไหมนะครับนี่คือประมาณนี้ครับ เป็นต้นพันไม้นะครับก็มีกล่อง ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่บุบ ไม่หัก นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับจะพาสมาชิกแกะดูแล้วมาดูไปพร้อมๆกันว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไร ดูสายนะครับสายก็เป็น ลุงหมูป้าตุ้ยนะครับเนี่ย เป็นสายที่ออกจากร้านนะครับ ตัดเลยครับ มีการซีล ค่อนข้าง แน่นหนาพอสมควรนะครับเนี่ยไม่รู้เยอะแต่ผมตัดทุกอัน นะครับ ครับ นะครับ แล้วก็มากรีดข้างบนนี้ สั่งซื้อจากเคอรี่ครับ ทุเรียน นี่คือสภาพนะครับ เหมือนกล่องไก่ใบร่วงนิดหน่อย ความสูงความยาว เดี๋ยววัดความสูงสักนิด80 เซนนะครับความสูงของกล่อง นะครับ จึงนำมาใส่ตรงนี้ ดูก่อนครับนี่ หน้าตานี้อยู่ประมาณนี้นะครับความสูงของกล่องนั้น80 เซน ไม่ถึง1 เมตร ใบก็ ยอดหลุด ไปประมาณนี้นะครับ ยอดก็เป็นประมาณนี้ แต่ดูเหมือนกับบังคับยอดให้โค้งนะครับเนื่องจากว่ากล่องอาจจะมีความสูงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เลยต้องดัด นะครับดัด ยอดเขานะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาออกว่า มาดูพร้อมๆกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเป็นกล่องอะไรข้างในนะครับมีการซีลพอสมควรนะครับนี่ นะครับนี่ซีลถุงนะครับ เป็นซีลถุง นะครับ เพื่อไม่ให้เกิด การ ระเหยของน้ำครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ นี่ครับ ลุงหมูป้าตุ้ยส่งให้นะครับ จากเว็บ พันไม้ของลุงหมูป้าตุ้ยนะครับ ก็เป็นต้นที่ เราเลือกนะครับ ก็ตรงนะครับตอนที่ผมเลือกผมก็เลือกกิ่งนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่นะครับแล้วก็ซีลไม่ให้ น้ำระเหยออกนะครับเดี๋ยวค่อยมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ให้เขาปรับสภาพสักนิดนึงก็ถือว่าต้นสุด กบพิกุล นะครับ เขียนไว้ต้นนี้เป็นกบ พิกุลนะครับ จะเหลืองนิดนึง เนื่องจากอยู่ในกล่องนาน นะครับกล่อง นะครับ กล่องเก็บ มีเอกสารด้วย เป็นเอกสาร วิธีการนะครับขั้นตอนการปลูก นะครับ นี่ครับประมาณนี้ ขั้นตอนการดูแลทุเรียนวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ดูต้นนะครับ มาด้วยกัน4ต้นนะครับ ต้นพวกนี้ต้นละ300นะครับต้นนี้เป็นกบสุวรรณ ต้นนี้กบพิกุลนะครับ น่าจะอยู่ในกล่องหลายวันนะครับน่าจะขาดอากาศออกซิเจนด้วยนะครับใบก็เลยออก เหลืองนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไร ยอดเขาไม่หักนะครับยอดไม่หักจันตัวนี้จะเป็นจัน4นะครับ จันทบุรี4เดี๋ยวผมจะดู ตัวนี้เป็นจันทบุรี10นะครับ วันนี้ผมมีตาชั่งนะครับ ผมมีตาชั่งมาด้วย ผมจะแกะแล้วผมจะชั่งแล้วก็วัดความสูง จันทบุรี10อยู่ที่80เซนครับ80เซน จันทบุรี4ก็น่าจะอยู่ที่70เซนประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ70เซน80เซน ต้นนี้อยู่ที่1เมตรนะครับ ใบก็จะเหลืองนะครับสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นยอดอ่อนก็จะมีปัญหาเนื่องจากขาดอากาศออกซิเจนนะครับก็เดี๋ยวค่อยแกะ นะครับแล้วก็ดูแล ให้เขาปรับสภาพดินน้ำ อากาศนะครับก็อยู่ประมาณนี้ ดูลักษณะของดินเบ้านะครับก็มีความชื้นอยู่ก็แสดงว่ารักษาความชื้นได้ดีในแต่ละต้นนะครับในแต่ละต้นก็จะมี เบอร์โทรนะครับกิ่งพันธุ์แล้วก็มี QR code นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ ที่ผมได้ซื้อทุเรียนกล่องนะครับ กล่องลักษณะแบบส่ง ในเคอรี่นะครับเป็นกบสุวรรณนะครับนี่กบสุวรรณ ต้นนี้เป็นกบ พิกุลนะครับ ต้นนี้เป็น จันทบุรี4ครับนี่ ชื่อสายพันธุ์นะครับ ต้นนี้เป็นชื่อจันทบุรี10นะครับกาว แน่นนิดนึง ครับแน่น จันทบุรี10นะครับก็4ต้นในราคาอยู่ ต้นละ300ส่วนตัวกบพิกุลนี้นะครับที่สูง1 เมตรนี้นะครับ ราคา500 บาทนะครับ รวมส่งอีกคือรี่200 บาทนะครับก็ เป็นประมาณนี้ตามที่ เราได้สั่งซื้อนะครับดูที่ว่า 3-4 สายพันธุ์ที่ผมจะลงรายละเอียดในเรื่องของการปลูกการดูแลการบำรุงรักษาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะทำ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ถือว่า เป็นเหมือนกับ เริ่มจากการสั่งนะครับ <laughs> การสั่งกิ่งพันธุ์เลือกกิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์ตัวนี้ผมเลือกเองนะครับเลือกก็ขอขอบคุณ สวนนะครับพันไม้ลุงหมูบ้าตุ้ยนะครับที่ให้ความกรุณาเลือกนะครับให้ผมได้มีโอกาสเลือกผมก็เลือกกิ่งที่ ยาวๆนะครับตามที่ผมต้องการประมาณนั้นก็ได้ ดั่งที่ต้องการนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ให้ความกรุณาในส่วนนี้นะครับ มันเป็นอาการค่อนข้างที่จะเฉานิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกล่องนะครับหลายวันอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวเรามาคลี่เขาออกนะครับได้รับอากาศแล้วก็รับน้ำ รับการดูแลรักษาดีๆนะครับเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวของเขานะครับอันนี้ก็ถือว่า ยอดพอดีนะครับเนี่ยยอดคอบุ๋ยพอดีเลยนะครับนี่ก็ใบเขียวดีครับ นะครับจันทบุรี10นะครับเนี่ยประมาณนี้เป็นสายพันธุ์ที่เป็นผสมนะครับจันทบุรี4กับจันทบุรี10เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงจะ คลิปนี้เอาไว้เพียงตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้แล้วก็ดูดินนะครับ ดูดินแล้วก็ ดูน้ำหนัก นะครับแล้วก็วัดค่า pH ซึ่งดินตัวนี้ผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถนี้ลดราคา รถละ500 บาทนะครับ ซึ่งผมวัดค่า pH ไปแล้วนะครับ ค่า pH ตัวนี้อยู่ที่ผมก่อนที่จะซื้อค่า pH อยู่ระหว่าง แต่มันเป็นดินหินนะครับ เป็นดินหินค่า pH ตอนที่สั่งซื้อนั้นอยู่ที่6นะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้มันจะ6เหมือนตอนที่สั่งซื้อไหมนะครับ นี่ครับ ถึง6ไหมเอ่ย ถึง6นะครับ6พอดีนะครับ6พอดีเป๊ะเลยนะครับเป็นดินลูกรัง นะครับเป็นดินหิน ดินลูกรังนะครับ6พอดีครับ6นิดๆค่า pH อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 อันนี้ 6.2 แล้วครับ นะครับพอดีนะครับนี่คือวัดค่าดินที่ผมจะมาเตรียม ในการที่จะทำการปลูกทุเรียน เคอรี่ทุเรียนกล่องทั้ง4ต้นนี้นะครับแต่ก็ต้องพักไว้สัก1สัปดาห์จนดูอาการเขา ฟื้นตัวมานะครับ แล้วจึงจะ ทำการปลูกนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิปให้ละเอียดนะครับว่าเริ่มจากการเตรียมดินเริ่มจากการสังเกตว่าจะเอาลงดินแบบไหนอย่างไรแล้วก็วิธีการปลูกแล้วก็วิธีการดูแลบำรุงรักษานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับ ทุเรียนกล่องทุเรียนเคอรี่